พาเยี่ยมชมกลุ่มประมงเรือเล็กนะครับ นี่เลย เป็นลอบดักหมึกครับ นี่ ที่ตั้งๆอยู่นะครับ เป็นลูกลอบดักหมึก เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าวิธีการทำก็ทำยังไงนะ ใช้ไม้อะไรทำ พอดีมาเจอคุณลุงเขากำลังตีขึ้นโครงลอบอยู่พอดีเลย นี่ครับ กำลังตีกันอยู่เนี่ยฮะ ไอ้คนก็สานอวนทับเข้าไป ไม้ที่เอามาทำก็เป็นไม้ยูคานะครับ เป็นไม้ยูคาอันเล็กๆหาง่ายครับป่ายูคาก็อยู่ด้านหลังเนี่ย นะครับ นี่เลย วิธีขึ้นโครง ลอบดักหมึกของเรานะหมึกหอมหมึกกระดองเข้าหมดนะครับเนี่ย ด้านล่างก็จะเป็นฐานแบบนะครับ เป็นฐานแบบ เป็นแล้วแกก็ตัดพอดี นี่ดัดง่ายนะ ปึ๊บ โอ้ ปั๊บ ล็อกพอดีเลยฮะ <laughs> เสียบใส่มันจะเป็นล็อกตัวพอดีเลย แล้วก็ตะปูตีเข้าไป นี่ แล้วก็วาง วางด้านบนอีกไม้หนึ่งด้านข้างอีกสองอย่างนี้อย่างนี้นะ นี่ ปั๊บ นะ ใส่ด้านข้างหนึ่งอัน
นั่งเรือเป็นน้ำแล้วหนู
เป็นไม้ยูคานะครับเนี่ยอันนี้ใหญ่ๆนั่นจะเป็นท่อนไม้ด้านล่างนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับแกตัดแบบของแกไปแล้วนะ นี่ครับ ด้านนู้นแกจะเย็บครับฝ่ายเย็บอยู่ด้านนู้น ขอออกสื่อเลยนะ <laughs> ออก YouTube นะ <laughs> ด้านนี้แกจะใส่ถุงเลยผูกถุงพอเย็บเสร็จแกจะผูกถุง เปรียบเสมือนว่าเป็นไข่หมึกนะครับสีขาวๆลอยให้มันลอย น้ำ เวลาโดนน้ำมันก็จะปลิวตามขึ้นน้ำตามขึ้นนะ ขึ้นตามน้ำอะไรพวกนี้หมึกก็จะคิดว่าเป็นไข่ก็เข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห ลูกใหญ่ๆนะครับ หมึกกระดองหมึกหอมนะครับเข้าหมดเลยนะนี่ฮะ แกบอกแกใช้เองครับคำใช้เองนะครับออกไปวางนี่แหละกลางทะเล ด้านนอกนู่นแหละนะครับ นี่ หนุนด้านนู้นตีแบบไปเยอะเลยครับ ตีไปเยอะเลย อวนก็จะเป็นอวนประมาณตานี้ฮะประมาณนี้ทีๆอย่างเงี้ย นี่ฮะ เป็นได้ลักษณะนี้ โอ้แกเย็บได้ตึงได้ดีเนี่ยด้านงาหมึกเข้าด้านนี้ครับ หมึกเข้าด้านนี้เข้างานี่นะครับ ตอนที่ผมไปออกเรือนี่จะมีไข่ผูกอยู่ตรงคานนี่นะ ไข่หมึกนะครับผูกคานเนี่ย นะนี่เลย แล้วก็จะมีทางมะพร้าวปิดด้านหลังนะครับ ทางมะพร้าวปิดบนปิดล่างเลยนะตอนไปออกเรือ นี่ ฮ่าฮ่า พอมาเจอ ลุงเขาขึ้นโครงรอบก็เลยขออนุญาตแกถ่าย วิดีโอให้ คุณผู้ชมได้รับชมเลยครับผมวิธีการทำโครงรอบดักหมึกนะครับขึ้นโครงเนี่ย เพียบเลย นี่ โอ้โห แกก็เรียงไว้ เป็นสต็อกไว้นั่นเองนะครับทำเป็นสต็อกไว้นะ พอมันลงน้ำลงอะไรก็มันก็มีอายุงานของมันครับเป็นไม้ยูคานะครับแล้วก็ผุพังไปนะครับตามอายุการใช้งานนะ นี่เลย นี่ วิถี เป็นอุปกรณ์การประมง <laughs> นะหาหมึกอุปกรณ์การประมงหาหมึก อันนี้แกมีแบบของแกอยู่แล้วนะครับเนี่ยตีไว้ลักษณะนี้ แกก็ไปวางใส่แบบแกก็เอาไม้โครงมาขัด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 แล้วก็ปูตี นี่เลย นี่ฮะไม้ฐานล่างแก ที่ตีเป็นสต็อกไว้นี่ครับ เพียบเลย
สมัยนี้หายาก
โอ้สมัยนี้หายากใช่ไหม
สั่งมากว่าจะได้คนระยองขายที่หมดไม่มี ต้องสั่งมาจากที่อื่น
<laughs> ต้องสั่งจากที่อื่นใช่ไหม
คนระยองขายที่เป็นบ้านจัดสรรหมด
ครับ ว่ากันไปตามวิถีครับ <laughs>
สั่งเขามาทีก็ หลายพันต้น
อ๋อ แกต้องสั่งเอานะครับไม้ใช่ไหมไม่ได้ไปหาตัดเองนะ
ระยองไม่มีแล้วป่าขายหมด
ที่ไม่มีแล้วบอกงั้นขายที่หมดคนระยองว่างั้น <laughs> เป็นบ้านจัดสรรหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ได้
อันนี้แกต้องสั่งมานะครับ ต้องสั่งไม้มา ตัด
ต้นละ2.50 บาท
ต้นเท่าไหร่นะ
2 บาท
โอ้โหไม่ใช่เลยไอ้ลูกหนึ่งที่ใช้กี่ต้นแล้วเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
สมัยก่อน สมัยก่อนต้นละบาท
เหรอ
สมัยก่อนต้นละบาท
เดี๋ยวนี้2.50 บาท
เดี๋ยวนี้2 บาท
โอ้นี่ครับลำละ2.50 บาทครับผมคุณผู้ชมนี่ นี่นะไม่ธรรมดานะลูกหนึ่งก็ใช้กี่ต้นนะเนี่ย หนึ่ง
ไม้ยาวก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ 10 ต้นนะ นอกจากว่าต้นไหนจะลำยาวๆก็จะ
ก็วางว่ายืมพัดลมวัดมาตัวนี้
ต้นละ2.50 บาทว่างั้น ก็มีต้นทุนนะครับนะเวลาท่านมาซื้อหมึกซื้ออะไรก็อย่าไปต่อนะครับนะ <laughs> เนี่ยต้นทุนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยฮะ
ตะปู
ตะปูอีก
ตะปูจากอะไร30 บาทนะเดี๋ยวนี้70 กว่าบาทแล้ว
นานไงเห็นไหมนะตะปูโลใช่ไหมโล70
75 บาท
นะ
ตะปูตัวนี้
ไม้ก็ต้นละ2.50 บาทนะครับ ลูกหนึ่งก็ใช้ประมาณ10 ต้นเลย10 ลำ เนี่ยก็คูณเข้าไปนะครับ
ไม่ใช่แค่นี้เองนะต้องมีสร้างอีกนะต้น14 บาทอ่ะ ไม่รักอ่ะ
ไอ
เซ็ตเนี่ยตกต้นตกลูก250 อยู่อ่ะเนี่ย
ตก
มีไม้หลักเอาไปทำสัญลักษณ์เรา
อ๋อเป็นไม้หลัก
เนี่ยมีโฟมมีกระรอกทรายอีกมีเปรม
โอ้โห ต้นทุนแกบอก200 กว่าบาทนะ
ต้องซื้อทุกอย่าง
พร้อมที่จะลงอ่ะ250ไม่รู้อ่ะ
พร้อมลง250นะครับ แล้วก็อวนด้วยอันนี้รวมอวนเลยใช่ไหมลุงใช่ไหม
รวมอวนทั้งหมดเลยอ่ะ
รวมอวนเย็บเสร็จอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยฮะ
อวน
พร้อมลงอย่างนั้นนะฮะ ตกต้นทุนลูกละ250 บาท โอ้โห นี่ฮะ นี่ได้ถือโอกาสมาสัมภาษณ์ลุงแกพอดีเลยนะ <laughs> ก็เพิ่งได้เห็นแล้วฮะ ก็มีไม้คานด้านนะไม้คานผูกเหยื่อไม้คานผูกเหยื่อ นะ ต้นทุน
ลม
ด้วย ลวกไปหมดเนื้อ
<laughs> ด้านนู้นก็จะเป็นเรือนะครับใส่เรือลงไปวางกลางทะเลนะครับ ใช้เหยื่ออะไรลุงปลาเปล่า
ไทย
ไข่มันเลยใช่ไหม ตอนผมไปออกเรือมันจะเป็นไข่หมึกหมึกหอมอ่ะ แล้วก็ใช้เชือกผูกเป็นจุ่มเป็นพวง ผูกอีกทีนึง นี่โอ้โห ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะครับต้นทุนพร้อมลงนี่ก็200 กว่าบาท นะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อย หนึ่งหลังหนึ่งลูกหรือเรียกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเรียกเป็นหลังเป็นลูกอ่ะเรียกเป็นลูกดีกว่านะเนี่ย โครง นี่
ไม่ได้เอานอกสายไม่ใช่เอาแซกออกสาย
เนี่ยรูปแบบแกก็วางปึ๊บเลยฮะปั๊บ นี่ โอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับตีแบบ แล้วก็ไม้มาขัด นะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ใช้งานนะครับ ที่มันลงน้ำไปแล้วนะตั้งเห็นตั้งอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์แกใหม่ นี่อันนี้ไปใช้งานมาแล้วครับเนี่ย นี่ ก็จะมีเพียงมีอะไรเกาะบ้างนะเนี่ย มีเพียงมีอะไรเกาะบ้างนะ เพียงนี้คมนะครับนะ เวลานี้ก็ต้องใส่ถุงมือจับ นี่เลย โอ้โห เนี่ย นู่นแหละครับเอาไปวางตามแนวนะวาง เป็นแนวเป็นแนวกลางทะเลนู่นนะครับหมึกมันก็จะเข้ามาเนี่ยนะ ถึงเวลาก็ไปดึงกู้ขึ้นมานะนี่เลย
ตัวนี้ไม่ได้ตัวโตไง ตัด
ผืนใหญ่ๆเราก็ต้องมาซอยเอง
อันนี้จะเป็นอวนนะเป็นเหมาผืนใหญ่ๆมาเลยแกบอกนะ นี่ครับ
ลูกละ1,000 กว่าบาท
โอ้โหก็เหมือนกับ
แล้วเราก็
ม้วนผ้าเหมือนคล้ายๆม้วนผ้านะใช่ไหมนี่ ก็เหมาต้องเหมาไปเป็น ใหญ่ๆมาเลยนะครับมัน
ลูกละ5 โล
โอ้โห
กว่าๆแล้วเราก็ต้องมานั่งซอยเอา
นี่ นั่งซอย นะครับอันนี้แผนกเย็บนะฮะแผนกเย็บอยู่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่วงงามันนะครับช่วงงามัน
ผ้าแล้ว ไม่ได้ตัดมาฝนตก
นี่ <laughs> นี่ครับสำเร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ฮะก็เป็นลูกลอบพร้อมลงน้ำนะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้พร้อมลงน้ำ ปลาหมึกก็จะว่ายเข้ามาทางนี้นะครับเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ไปหาเล่นก็ออกไม่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้เชือกดึงขึ้นมานะผูกเชือกลักษณะนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาครับผม ก็จะประมาณนี้ ครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม วันนี้เอาวิธีการทำรอบหมึกมาให้รับชมนะครับนะนี่เลยมาเจอคุณลุงเขากำลังทำขึ้นโครงอยู่พอดีเลยขออนุญาตแกถ่ายพอดีเลยฮะนะครับนี่ครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ดูตัวมันดิ